สัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ History World กับผมเจษอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับหนึ่งในอาวุธที่สําคัญมากๆต่อกองทัพอเมริกานะครับผมจะเรียกว่าอาวุธมันก็ไม่ถูกสัทีเดียวครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นทั้งอาวุธและเป็นทั้งยานพาหนะด้วยเพราะวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดกันถึงเครื่องบินติดอาวุธหนักนะครับ AC-130 ครับผมหรืออีกชื่อหนึ่งที่กองทัพอเมริกันใช้เรียกนะครับนั่นก็คือนางฟ้าแห่งความตายครับผมถ้า พร้อมแล้วก็ไปเริ่มรับฟังกันเลยดีกว่านะครับในสงครามเวียดนามนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่ากองทัพอเมริกันเนี่ยส่งทหาร GI ไนะไปรบในพื้นที่ต่างๆในเขตอินโดจีนนะครับผมซึ่งการสู้รบหลักๆเนี่ยมันก็จะอยู่ในป่าในเขาใช่ไหมครับในประเทศเวียดนามแล้วในหลายต่อหลายสนามรบเนี่ยนะครับทหารอเมริกันเนี่ยจะเสียเปรียบกว่าเพราะว่า1เลยจํานวนคนที่น้อยกว่านะครับกับ2 ทหารอเมริกันต้องถูกส่งเข้าไปในพื้นที่ที่เรียกได้ว่ามีข้อมูลเนี่ยน้อยมากหรือไม่มีเลยนะครับผมกับ3เนี่ยนะครับอันนี้เป็นปัญหาสําคัญเลยนะก็คือทหารเวียดกงหรือว่าทหารเวียดนามเหนือเนี่ยนะครับที่ประจําอยู่ในพื้นที่นั้นๆแล้วเนี่ยมักจะมีการขุดอุโมงขุดโพรงต่างๆในภูเขานะครับทำให้มียุทธภูมิที่ได้เปรียบกว่านะครับพร้อมกับมีโครงข่ายอุโมงค์ในการส่งกําลังพลเนี่ยไปซุ่มโจมตีกองทัพอเมริกาได้ทุกเมื่อเลยครับผมเมื่อการรบทางภาคพื้นเนี่ยนะครับอเมริกาเนี่ยได้เส เวียดกงนะใช่ไหมทหารอเมริกันเลยต้องใช้สิ่งที่ได้เปรียบกว่ามาในการทดแทนข้อเสียเปรียบดังกล่าวครับนั่นก็คือ1เลย เทคโนโลยีนะครับเรารู้กันอยู่แล้วว่าทหารอเมริกันเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยได้เปรียบกว่าทหารเวียดนามใช่ไหมถึงทหารเวียดนามเนี่ยจะได้อาวุธมาจากโซเวียตน,นะครับแต่อาวุธที่ได้มาเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นพวกปืนจู่โจมธรรมดานะครับหรือไม่ก็พวกอาวุธต่อต้อตานรถถังต่างๆนะครับนอกจากเทคโนโลยีที่อเมริกาเนี่ยจะเป็นต่อมากกว่านะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่อเมริกาได้เปรียบไม่แพ้กันเลยครับนั่นก็คือการเหนี่ยวนจเหนือท้องฟ้านั่นเองครับเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอเมริกาเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเป็นประโยชน์อย่างมากเลยนะต่อสงคราามมเวียน I mm -hmm. เพราะมันทาให้ท้องฟ้าเนี่ยนะครับสะดวกต่อการใช้นวัตกรรมใหม่ๆนะครับของอเมริกายกตัวอย่างเช่นเฮลิคอปเตอร์ลาเลียงพลนะครับหรือไม่ก็เฮลิคอปเตอร์จู่โจมแต่เมื่ออยู่ในสนามรบจริงๆนะครับแค่นี้นะครับมันไม่พอครับกับการที่อาวุธของเราทันสมัยกว่าเรามีเฮลิคอปเตอร์หรืออะไรก็ตามเนี่ยยุทธภูมิของศัตรูก็ยังได้เปรียบกว่าครับเราเนี่ยพอฮอรลงถึงพื้นปุ๊บเราเนี่ยนะครับจะกลายเป็นเป้านิ่งทันทีศัตรูที่ซุ่มรออยู่ในแนวป่านะครับจะอยู่ในพื้นที่ที่ดีกว่าจํานวนก็มากกว่า มริกันได้จริงๆเนี่ยนะครับมันคือการโจมตีสนับสนุนครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีสนับสนุนทางปืนใหญ่หรือการโจมตีสนับสนุนทางอากาศนะครับหรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า air strike เนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตทหารอเมริกาไว้อย่างมากเลยนะครับเพราะว่าศัตรูเนี่ยมีจํานวนเยอะกว่าอย่างที่เราบอกไปใช่ไหมแต่เราเนี่ยรู้ที่มั่นของศัตรูครับว่ามันเนี่ยซ่อนกันอยู่ในอุโมงค์ในป่าข้างหน้าเรานี่เองผู้บัญชาการหน่วยเนี่ยก็จะติดต่อไปหาศูนย์ปฏิบัติการครับว่าขอกําลังสนับสนุนทางอากาศโจมตีไปยังจจุุดดนนนีีีี่่่้แลวอกกไมาท รเราก็จะได้ยินเสียงเครื่องเจ็ตนะครับพุ่งผ่านหน้านฟ้ามาแล้วปล่อยระเบิดนะครับปูพรมจุดที่ข้าศึกอยู่นะครับจนเรียกได้ว่าตายเกลี้ยงเลยแต่เมื่อปล่อยระเบิดเสร็จแล้วเนี่ย เครื่องบินเนี่ยนะครับก็ต้องรีบกลับไปที่ฐานเพื่อเติมเชื้อเพลิงและเติมระเบิดใหม่ในระหว่างนั้นเนี่ยนะครับฐานอเมริกันก็ขาดกําลังสนับสนุนอย่างต่อเนื่องไปนะครับผมซึ่งจุดนี้เนี่ยแหละครับที่มันเป็นข้อเสียของการโจมตีทางอากาศครับเหล่าเสนาธิการกองทัพเนี่ยนะครับเลยต้องหาวิธีใหม่ในการจะสนับสนุนทางอากาศให้ทหารอเมริกันที่สู้รบอยู่ภาคพื้น,นะครับผมนั่นแหละครับทำให้ไอเดียของการชิปหรือว่าเครื่องบินติดอาวุธหนักเนี่ยนะครับได้ถูกคิดค้นขึ้นมา ทางกองทัพเนี่ยนะครับมีการทดสอบเครื่องบินหลายรุ่นนะเพื่อเอามาติดอาวุธและทดสอบประสิทธิภาพการใช้งานของมันนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยพวกเขาก็ได้ใช้เครื่องบินรุ่น c47 นะครับมาดัดแปลงนะครับในการติดปืนกลหนักนะครับเป็นมินิการหนักรุ่น mxu 470a นะครับจำนวน3กระบอกครับซึ่งไอ้ปืนพวกนี้เนี่ยนะครับมันเป็นกระสุนขนาดเดียวกับที่เครื่องบินจู่โจมใช้จู่โจมภาคพื้นอยู่แล้วนะครับคือเรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพมากและมีถึง3กระบอกแต่ประโยชน์จริงๆของมันเนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้ครับตรงที่ว่ามันเนี่ยสามารถบิน บวนอยู่ในสมรภูมมเนี่ยนะครับได้นานกว่าเครื่องบินธรรมดาหลายเท่าเลยนอกจากนี้เนี่ยนะครับกระสุนที่แบกมาด้วยเนี่ยก็เยอะมากๆทําการยิงสนับสนุนได้อย่างต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องกลัวการโจมตีของฝ่ายค้าศึกนะครับเพราะว่ากองทัพเวียดนามในยุคนั้นเนี่ยนะครับยังไม่มีจรวดนําวิถีครับที่จะเอามาจัดการกับเครื่องบินได้นั่นเองครับผมแล้วด้วยยุทธภูมิที่เป็นป่าเนี่ยที่ตอนแรกเหมือนจะเป็นข้อดีกับฐานเวียดนามใช่ไหมมันกลับกลายเป็นข้อเสียครับที่ทําให้ปืนต่อต้านอากาศยานเนี่ยไม่สามารถมีทัศนวิสัยที่ดีีพออในนการรโจมตเคื่งบิ AC47 ตกลงมาได้นะครับผมซึ่งการใช้งานของไอ้เจ้าเครื่องบิน AC47 เนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่ามีประสิทธิภาพมากๆเลยจนมันเนี่ยนะครับได้รับชื่อเร่นว่าสปูกี้ครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ฐานเวียดนามเนี่ยกลัวมากๆแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปเรื่อยๆนะครับการใช้เจ้าเครื่องบิน AC47 นี่ยมันก็ดีอยู่หรอกแต่ว่า ตัวเครื่องบินเนี่ยมันก็ใช้มาตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองแล้วใช่ไหมเมื่อเอามาเปรียบเทียบกับเครื่องบินยุคใหม่กว่าเนี่ยประสิทธิภาพมันก็จะด้อยกว่าเป็นธรรมดาครับผมทางกองทัพจึงได้เปลี่ยนครับใช้เครื่องบินรุ่นใหม่ครับในการดัดแปลงเป็นเครื่องบินขนอาวุธหนักลำใหม่นะครับนั่นก็คือการใช้ เครื่องบิน c 1วันเตอร์ตี้นะครับหรือว่าเครื่องบิน c 1 3 0เนี่ยแหละแล้วไม่ใช่แค่อัปเกรดแค่ตัวเครื่องนะครับอาวุธยุโทโธปกรณ์ข้างในก็มีการอัปเกรดไปด้วยเหมือนกันเช่นนะครับปืนวูแคนยี่สมิลปืนใหญ่ M137 ที่มีขนาดถึง1 0 5ม mm ิลิเมตรนะครับหรือเล็กลงมาหน่อยก็เป็นปืนใหญ่โบฟอร์4 0มิลิเมตรนะครับแล้วนอกจากนี้ยังมีปืนอีกมากมายนะครับที่นํามาใช้แล้วแต่รุ่นนะครับว่าจะใส่อะไรบ้างเครื่องบินลํานี้นะครับถูกนํามาใช้ครั้งแรกในนนปปีี197ครัยยยยงงงเเ็ช่วว่ววสาามมอูลลแ เมื่อจบสงครามเวียดนามเนี่ยนะครับเครื่องบินลำเนี้ยก็ยังถูกใช้อยู่ครับไม่ว่าจะเป็นช่วงกัฟวอร์หรือสงครามอิรักเนี่ยไปจนถึงสงคราม War ์ออเทอร์เลยนะครับหรือว่าสงครามที่สู้กับผู้ก่อการลายอัฟกันเนี่ย เครื่องบินลำนี้นยนะครับยิ่งมีประโยชน์เข้าไปใหญ่เพราะว่าได้มีการอัปเกรดอาวุธที่ใหม่ขึ้นจากที่เราได้บอกไปนะครับพร้อมกับมีระบบเลงเป้าและนำวิถีใหม่นั่นคือการใช้เตอร์มอสซายแล้วก็ไนวิชชันนะครับถ้าใครงงว่ามันคืออะไรมันคือการติดกล้องมองกลางคืนและกล้องตรวจจับความร้อนนะครับให้ระบบเลงเป้าและระบบนำวิถีคือเรียกได้ว่าโคตรโกรงแล้วนะครับไอ้เครื่องบินลำนี้เราสามารถเห็นเป้าหมายที่เราต้องการจะจู่โจมได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนและเราเนี่ยสามารถเลือกใช้อาวุธที่ตรงกับความ ต้องการนะครับว่าเราจะจู่โจมอะไรเป้าหมายเป็นอะไรสมมติเป็นคนก็ใช้ปืนแก๊สลิง G A U 1 2ยิงถล่มเข้าไปใช่ไหมครับหรือถ้าเป็นรถถังเนี่ยก็ใช้ปืนใหญ่ขนาดเล็กไปนะครับแต่ถ้าศัตรูเนี่ยอยู่ในที่กำบังหรือว่าอาคารที่ค่อนข้างจะแข็งแรงเนี่ยนะครับเครื่องบิน A C 1 3 0เนี่ยก็จัดการได้สบายสบายครับเพราะว่ามีปืนใหญ่105มิลลิเมตรอยู่ด้วยอย่างที่เราได้บอกไปยิงถล่มเละเลยนะครับหรือถ้ามันไม่พอเนี่ยรุ่นใหม่กว่านี้นะครับมันยังมีระเบิดนำวิถีครับใช่ครับได้ยินไม่ผิดแล้วครับเป็นระเบิดที่ สามารถนําวิถีให้ไปลงตามเป้าหมายได้อย่างเป๊ะๆเ,เลยเรียกได้ว่ามีเครื่องบินลํานี้ลําเดียวนะครับเหมือนมีฝูงรถถังเนี่ยครับลอยอยู่กลางอากาศแล้วคอยช่วยโจมตีสนับสนุนให้ฐานภาคพ,พื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆเลยนะครับผมแต่เมื่อถึงยุคนี้นะครับเครื่องบิน AC130 เนี่ยมันก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะครับเนื่องจากว่าศัตรูของเราเนี่ยได้มีการเข้าถึงและใช้เทคโนโลยีจรวดนําวิถีแล้วนะครับหรืออาจจะเป็นพวกปืนต่อต้านอากาศยานอัตราจรต่างๆก็อันตรายเช่นเดียวกันเพราะยุโทโธปกรณ์ส่วนใหญ่ ทโธปกรณ์ของโซเวียตเนี่ยแหละก็เรียกได้ว่ายุคนั้นเนี่ยมันก็มีประสิทธิภาพมากพอที่จะเอาเครื่องบินที่ขับเคลื่อนด้วยกาลังใบพัดลงได้เหมือนกันนะครับเพราะเหตุนี้นะครับ a c 1ี0เ้นี่ยเลยได้มีการติดแฟลที่เอาไว้หลอกจะหลวดนําวิถีของศัตรูและมักจะเข้าสู่สนามรบหลังจากรู้อย่างแน่ชัดแล้วนะครับว่าไม่มีปืนต่อต้านอากาศยานอะไรหลงเหลืออยู่ก็นับว่าเป็นนะครับหนึ่งในยุโทโธปกรณ์ของสหรัฐอเมริกาที่เป็นกระดูกสันหลังเหมือนกันนะ คอยช่วยเหลือสนับสนุนภารกิจต่างๆให้มันรุล่วงผ่านไปได้ตั้งแต่ยุคสงครามเวียดนามเลยครับและปัจจุบันเครื่องบินรุ่นนี้เนี่ยนะครับก็ยังมีการประจําการถูกใช้ในกองทัพสหรัฐจนถึงทุกวันนี้นะครับผมซึ่งนับเป็นเวลากว่า50ปีเลยนะครับโอ้โหยาวนานมากๆเลยนะสำหรับการใช้งานเครื่องบินรุ่นนี้นะครับวันนี้ก็จบไปเท่านี้แล้วครับกับเครื่องบิน AC130 ครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับแล้วถ้ามีข้อมูลเสนอแนะหรือว่าเพิ่มเติมไงสามารถคอม งไวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ฟังกันจนจบบายๆครับสวัสดีครับ